เอ๋สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะแหมเห็นหน้าสดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปซื้อเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะมาแต่งหน้าสบๆแบบนี้นะคะให้เป็นหน้าสวยนะแล้วก็แดดนะคะร้อนมากๆนะยังดีที่ทากันแดดออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องสำอางกันเลยจ้าไปเลย โอเคกลับมาแล้วนะคะ ก็จะมาแต่งหน้ากันเนาะหลังจากที่ไปซื้อของมานะคะที่เซเว่นก็จะได้ประมาณนี้นะซึ่งของบางอย่างเนี่ยแอมเคยซื้อใช้ในเซเว่นแล้วนะคะอ่ะมาขอเริ่มที่อย่างแรกนะคะจะขอเริ่มจากเป็นสกินแคร์ก่อนเนาะซึ่งวันนี้นะคะแอมหยิบของพรมานะเป็นลักษณะซองแบบนี้นะคะที่แอมหยิบตัวนี้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นทั้งกันแดดนะคะครีมบำรุงนะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะแล้วก็ช่วยผิวขาวกระจ่างใสนะซึ่งเนื้อของเขานะคะจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะแล้วก็ให้ลุคแบบว่า dewy นั่นเองนะคะคือเป็นแบบว่าเนื้อครีมฉ่ำๆเนาะก็เลยหยิบมานะคะแล้วก็ราคาถูก สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะลักษณะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะแอมจะแต้มลงไป ห้า จุดนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอส พี เอฟ สามสิบ เราก็ใช้พอแล้วนะคะซึ่ง เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาทำผลตรวจวัดมาแล้วนะคะว่าการดูดซึมแสงแดดนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ กับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนี่ยมีความต่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้แค่ เอส พี เอฟ สามสิบ ก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะมี พี เอ บวกบวกด้วยนะแล้วก็ป้องกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะซึ่งแสงแดดเมืองไทยเนี่ยมันร้อนมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครีมบำรุงหน่อยนะตัวนี้เขาจะให้อารมณ์แบบว่าเป็น dewy นะคะ finish look dewy นะก็เกลี่ยไปเลยนะคะซึ่งเนื้อเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายเนาะสำหรับคนที่กำลังมองหาครีมบำรุงที่แบบเป็นทั้งกันแดดนะคะทั้งครีมบำรุงช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ให้ผิวขาวกระจ่างใสก็ลองดูตัวนี้ได้นะของพรนะเพราะว่าราคาไม่แพงนะคะแค่สิบห้าบาทเท่านั้นเองเนาะอ่ะโอเคหลังจากลงครีมบำรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมาต่อกันที่ บี บี ครีมนะคะวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของนามินะ Wet to Powder นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะก็จะใช้ปริมาณไม่เยอะมากนะสำหรับมือใหม่เนี่ยแอมแนะนำว่าให้ใช้เป็น บี บี ก็พอนะเพราะว่ารองพื้นมันอาจจะหนักไปนิดนึงนะคะก็ค่อยๆเกลี่ยไปเลยจ้าก็จะมาต่อที่คอนซีลเลอร์นะคะจะใช้เป็นของ U-Star ตัวนี้นะคะสามสีด้วยกันนะคะในตลับนะก็จะใช้สีตรงกลางนะคะในการเป็นคอนซีลเลอร์นะทาบริเวณใต้ดวงตานะคะแต่ว่าตัวนี้เนื้อเขาจะค่อนข้างเกลี่ยยากนิดนึงนะถ้าเพื่อนๆมีคอนซีลเลอร์อยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อแบบว่าเป็นคอนซีลเลอร์ drugstore ไปน่าจะดีกว่านะคะแล้วก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแนะนำว่าให้แตะแต่น้อยนะเพราะว่าสีเขาจะค่อนข้างแบบว่า pigment แน่นนะคะบริเวณขอบแก้มนั่นเองนะคะก็ค่อยๆเกลี่ยไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาต่อที่แป้งนะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นของ บี เอส ซี นะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี ซี สอง นะคะ ก็ tap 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 ลงไปนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เป็นแป้งฝุ่นก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าคนที่อยากได้การปกปิดที่เยอะหน่อยเนี่ยก็ใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทนนะคะ แล้วก็ทาไปบริเวณคอด้วยนะ คิ้วนะคะจะเลือกใช้เป็นของมิวาเกิร์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบฝุ่นนะสำหรับมือใหม่เนี่ยแอมแนะนำว่าให้ลงเป็นแบบฝุ่นไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะลงง่ายกว่านะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าเขียนถนัดแล้วนะคะ เราก็ใช้เป็นแบบดินสอไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งแอมจะขอลงเป็นแบบฝุ่นไปก่อนเนาะ ทาไปนะหลังจากนั้นนะคะจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะของ บี เอส ซี นะ ซึ่งตัวนี้เขาจะค่อนข้างแบบว่าติดแน่นมากๆเลยนะคะ ก็ชอบมากเลยนะ ก็วาดไปเลยจ้า แล้วก็จะมาเก็บรูปคิ้วนะคะ โดยจะใช้คอนซีลเลอร์อันเดิมนะคะ กับแปรงหัวตัดที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ ก็แตะไปนะ ก็จะค่อยๆเก็บนะคะ ไปตามรูปคิ้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะคิดว่าเอ๊ะการเขียนคิ้วเนี่ยมันยากหรออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราแบบว่ารู้จักว่าเก็บโครงคิ้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยคมแล้วก็เป๊ะมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะแอมจะเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะ เป็น blush นะของ Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เนี่ยแอมจะนำมาใช้เป็นอายแชโดว์ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ใช้หลายอย่างนะ ก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นสีเดียวนะสำหรับมือใหม่เนี่ยบางทีการคัดเบ้าหรืออะไรมันอาจจะยากเกินไปนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นสีชมพูนะคะ ทาบริเวณเปลือกตานะ ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็จะมาปัดแก้มนะคะ จะใช้เป็นอันนี้เนี่ยแหละ ค่อยทาลงมานะคะ เพราะว่าหน้าแอมเป็นคนหน้ากลมแอมก็เลยทาค่อนข้างที่จะเฉียงลงมานะคะ สีเขาจะค่อนข้างน่ารักมากๆนะ แล้วก็ติดทนดีมากๆนะคะ จะมาต่อกันที่อายไลเนอร์นะคะ จะเลือกใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ เป็น black charcoal นะคะ อันนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วแอมว่าหัวมันค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึงนะคะ ก็จะกรีดตามรูปตาไปเลยนะคะ ซึ่งจะไม่มีการกรีดเฉียงหรืออะไรเนาะ แล้วก็จะมาต่อกันที่มาสคาร่านะคะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของ Maybelline ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะปัดไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบสูตรกันน้ำด้วยนะคะสำหรับคนที่ตามันก็ลองดูตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็มาต่อกันที่ขนตานะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นของ Cathy Doll อันนี้นะคะ เขาจะมีเฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาใหญ่เท่านั้นนะคะ ก็จะติดไปเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ตาเราดูกลมโตมากขึ้นนั่นเองนะคะ การติดขนตาปลอมเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ติดไม่เป็นนะคะ ก็ ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะยากเกินไปเนาะ ส่วนปากนะคะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าหกสีนะคะ ในอันเดียวเนาะ เห็นมีหลายสีดีก็เลยลองหยิบมาใช้ดูนะคะ เขาจะมีแบบว่าสีโทนส้มโทนชมพูอย่างนี้นะคะ แอมจะใช้เป็นสีส้มเข้มๆนะคะ ทาไปก่อนนะ ใช้เป็นสีแดงนี้นะคะ ทาบริเวณในปากนะคะโอเคค่ะ ลุคที่ได้ออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นลุคง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ โดยใช้ของในเซเว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ย request กันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ในเซเว่นเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่สกินแคร์นะคะ ไปจนถึงเครื่องสำอางขนตาปลอมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองเลือกๆดูกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งหน้านะคะ ถ้าเรามีผิวที่ดีเลือกสกินแคร์ที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้การแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup underscore amy นั่นเองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย